เผาผลาญจิตใจให้ลุกไหม้
ผลาญจิตใจให้ลุกไหม้ ก้าวข้ามขีดจำกัด
ก้าวข้ามขีดจำกัด ข้าคือเสาหลักเพลิง
ข้าคือเสาหลักเพลิง
Rengoku โดนัทจุโล ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฮมตุงกันด้วยเลยนะครับผมแล้วนี้เนี่ยมาอยู่กับ Anime Vanguard ครับผม ซึ่งแล้วในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ Rengoku เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมทั้งอีวอทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมที่ทำการรีวิวให้เพื่อนๆดูกันแล้วครับผมก็เดี๋ยวผมเนี่ยทำการพาเพื่อนๆไปดูกันว่า Rengoku เนี่ยมีความสามารถในการทำอะไรได้บ้างครับผม นี่ครับ Rengoku ของผมเนี่ยก็เป็น trait ของ Ethereal เลยซึ่งเรียกว่าเป็น trait ที่ดีมากๆเลยครับผมแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมี damage เป็น A ที่กำลังปั้นอยู่ให้มันเป็น Z บวกหรือ Z อยู่ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมี SPA เป็นภาษาจีนนั่นเอง ภาษาจีนเนี่ยครับก็คือ tier สูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้แล้วล่ะครับ สูงที่สุดแล้วล่ะ แล้วก็จะมีระยะเป็น S นั่นเองครับ ซึ่งก่อนจะไปชมคลิปเนี่ยก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยว่า Rengoku เนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างหันซ้ายหันขวาทีนึงเยสโลโชว์หล่อไปอีกทีอะนะ ไปกันเจอกันครับผม มาซึ่งก่อนอื่นเลยขออวดไอ้ cosmetic ก่อนอวดแล้วอวดอีกเยสโลเป็นไงล่ะโคตรเท่อะโอ้โห โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทำการวางฟาร์มหรือว่าวางตัวมาเคลียร์ของเป็นให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนที่เรา full แล้วละกันครับผมเจอกันโอเคครับตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการอัพฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในตอนนี้เนี่ยอีกิทของเราเนี่ยก็เริ่มจะเคลียร์ไม่ไหวแล้วดังนั้นเราต้องทำการลงเสาหลักเพลิงลงไปช่วยเคลียร์ซะหน่อยหนึ่งครับ Rengoku ไข่ที่ 1,750 ครับผมเราวางลงไปเลยเฟิบตรงนี้ลั่นปั๊บ โอเค damage เริ่มต้นของพี่แกเนี่ยอยู่ที่ 2,230 ดูการโจมตีแรกของพี่แกกันเลยดีกว่าโดยการโจมตีแรกเนี่ยครับทำการพุ่งเข้าไปยังไงเฮ้ยปราณเพลิงกระบวนท่าที่1หรือเปล่าเนี่ยนี่ เปลวเพลิงนะขอบฟ้าใช่ปะเปลวเพลิงนะเส้นขอบฟ้าลีป่ะเย็ดโลไหนขอดูอีกรอบสิเป็นโกคูโชว์อีกรอบนึงหน่อยเองต้องมีทรงมีซีนกันสักหน่อยนึงแล้วไหนขอดูซิโอ้ยเราเป็น
กระบวนท่าที่หนึ่ง
Ethereal ด้วยพี่แกแม่งแบบเฟียวฟ้าวขึ้นเยอะเลย ปราณเพลิงกระบวนท่าที่ 1 เปลวเพลิงนะเส้นขอบฟ้าพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูครับผมก็เรียกได้ว่าทำ
เปลวเพลิงณเส้นขอบฟ้า
damage 223ครับนอกจากนี้เนี่ยจะทำการมี damage ติดเผาเพิ่มเข้ามาด้วยนิดๆหน่อยๆครับเราอัพไปขั้นที่2กันเลยดีกว่าปึ๊บ 2,250 ครับเด้งเป็น 3,028 ครับสำหรับ damage นะเอ้ยผมว่าผมต้องทำการวางอีกกินลงไปอีกตัวหนึ่งช่วยเคลียร์ด้านหลังสักหน่อยหนึ่งแล้วกันแม้นหลุดแน่ๆล่ะโอเคตอนนี้เนี่ยตีอยู่ที่ 3,028 ครับความเร็วโจมตีที่ 5 วิครับแล้วก็มีระยะที่ 23.7 แต่ว่าขั้นต่อไปเนี่ย 3,100 แล้วครับหลังจากที่อัพเป็นขั้นนี้แล้วเนี่ยระยะจะเพิ่มเป็น 25.9 แล้วก็ damage จะเพิ่มเป็น 3,630 ครับอัพไปก่อนซึ่งเอาเป็นว่าระหว่างนี้เนี่ยเรามาพูดถึง skill การโจมตีของพี่แกดีกว่าครับ passive skill ของพี่แกเนี่ยพี่แกให้มาถึง3อันเลยเดียวเชียวเดี๋ยวผมจะพูด2อันแรกก่อนละกันฮะโอเคโดย skill แรกเนี่ยครับ Flame Breathing ครับผม ลมหายใจเปลวเพลิงอะไรประมาณนี้นะโดยการโจมตีเนี่ยครับจะทำการสร้างความเสียหายการเผาไหม้ครับเท่ากับ 30% ของ damage ตัวเอง ซึ่ง damage ของ Rengoku เนี่ยจะไม่สุดที่ 3,600 ครับจะยังมี damage เผาอีกเล็กน้อยอย่างกับ 30% ในนี้เนี่ยก็มีประมาณ 1,200 damage จริงๆของพี่แกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4,800 ถึง 5,000 เลย โอเคก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับอันที่ 2 เนี่ย Unwavering Focus ครับผมหรือว่าความมุ่งมั่นที่ไม่เปลี่ยนแปลง โดย Rengoku เนี่ยจะทำการเพิ่ม damage 5%ในการโจมตีต่อเนื่องที่เกิดขึ้นกับศัตรูตัวเดียวกันครับผม ซึ่งสามารถสะสมได้สูงสุดถึง 20%นั่นเองครับผมก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆครับ ถ้าใครหามาได้นะ ใช้คำนี้เลย แล้วรีบเอาไปขั้นต่อไปกันเลยดีกว่า ไม่งั้นตัวมันหลุดแน่ล่ะครับ 5,000 เยน ปึ๊บ เป็น 3,800 ครับผม ขั้นต่อไป เอ้ยท่าอะไรอ่ะเนี่ย เวลาในการโจมตีอยู่ที่ 4.9 วิครับผม แล้วก็มีระยะที่ 26.1 ครับ อันนี้คือ skill อะไรอ่ะ ขอดูหน่อยสิ ฟึบ เหมือนจะเป็น เดี๋ยวขอดูใหม่อีกรอบสิ ง้างเข้าไปตวัดดาบขึ้นครับ อาทิตย์ศาสตร์ส่องใช่ป่ะ เปลวเพลิงกระบวนท่าที่2 อาทิตย์ศาสตร์ส่อง เยสโลโคตรเฟี้ยวอ่ะ แต่อย่างนี้ตีบอสไม่ตายแน่เลย แป๊บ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 อีกกิอีกกิอีกกิช่วยหน่อยอีกกิอีกกิต้องช่วยละ โอเค วางไว้ประมาณนี้ ปล่อยอีกกิเคลียร์ไปด้าน โอเคครับผม ซึ่งท่าที่2เนี่ยก็เป็นปราณเพลิงกระบวนท่าที่2หรือว่าอาทิตย์ศาสตร์2นั่นเองครับผม โอเค ก็เรียกได้ว่าเป็นท่าโจมตีที่เฟี้ยวฟ้าวเอาเรื่องครับ damage ในการโจมตีเนี่ยยังไม่เพิ่มเท่าไหร่อย่างเท่ากับ 3,800 เท่าเดิม ขั้นต่อไป 4,840 ครับ ตีเหลือ 4.9 วิ แล้วก็ความระยะในการโจมตีที่ 27.1 ครับ เอาไปเลย 6,100 โอเค ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือการตวัดดาบขึ้นข้างบนครับผม อาทิตย์ศาสตร์2นั่นเอง โอเค เรารีบอัพต่อเกมไวหน่อยแล้วกัน 6,850 ครับผม damage จะเพิ่มเป็น 5,760 ครับ ระยะในการโจมตีเนี่ยจะเร็วขึ้นมากๆ เหลือเพียงแค่ 4.5 วิเท่านั้นเอง แล้วก็ระยะในการตีเนี่ยครับจะเพิ่มเป็น 29.3 ครับผม ก็เรียกได้ว่าไกลขึ้นอีกระดับหนึ่งครับ
ปราณเพลิง กระบวนท่าที่สอง
ก็อย่างที่ผมบอกไปครับ โดยเพื่อนๆจะสังเกตได้เวลา Rengoku ตีเนี่ย หลังจากทำการโจมตีไปแล้ว ศัตรูเนี่ยก็ทำการติดเผาไหม้อีกประมาณ 192 ครับ ที่จะทำ damage หลายชิ้น รวมๆกันแล้วเป็น damage 30% ของศัตรูนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ใช้ได้แล้วเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ขั้นต่อไปครับสำหรับ Rengoku ที่กูหามากว่า 200 ตา 7,400 ครับผม เรียนรู้ท่าใหม่ Blazing Universe ครับ damage เพิ่มเป็น 6,350 ระยะในการตีเนี่ยครับ 29.9 แล้วก็เวลาในการตีเนี่ยครับอยู่ที่ 4.5 วิครับ เอาไปเลย ขอดูหน่อย
กระบวนท่าที่สาม
อุ้ย อะไรอ่ะ
เพลิงผลาญสรรพสิ่ง
มันคือท่าอะไรอ่ะ หมุนตัวตวัดดาบลงไปด้านล่างเหรอ เฮ้ย เท่ว่ะ อันนี้ผมไม่ชัวร์เป็นปานเพลิงกระบวนท่าไหนอะแต่ บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวมากครับ โอ้โห มาเป็นกงล้อเพลิงเลย ไม่บอกว่าดูโปเกมอนอยู่ แบบโกงเลย Feel แบบอะไรวะอีโกคาซารุใช้กงล้อไฟอะไรเงี้ย yellow เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวแต่เฟี้ยวชอบชอบชอบโอเคเลย ปาดไปทำ damage ที่ราวๆ 6,350 ครับ เรารีบไปกันขั้นต่อไปเลยดีกว่า พี่แกมีค่อนข้างจะหลายขั้นครับ ขั้นที่ 7 ครับ 8,200 เยน damage เพิ่มเป็น 7,000 เวลาในการโจมตีอยู่ที่ 4.5 วิแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 31 ครับ ทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมฮะ โอเค ก็ยังเป็นการโดดเข้าไปฟันเหมือนเดิมครับ โดยระยะในการตีเนี่ยจะเป็นวงกลมประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมมองว่า ขั้นนี้เนี่ยยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ให้รีบอัพเป็นขั้นต่อไปเลยดีกว่าคือขั้น 8 9,000 เยนปลดล็อก skill ใหม่อย่างเจ้า Scorching Spiral เอ้ย Scorching Spiral damage จะเพิ่มเป็น 8,490 ครับ เวลาในการโจมตีเนี่ยจะนานขึ้นนิดหน่อยเป็น 4.9 วิแล้วก็ระยะจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเป็น 37.2 ครับ อัพไปเลยไหม อัพเลยแล้วกันเนาะปึ๊บ อัพไปเลยปึ๊บ ระยะในการตีเนี่ยครับจะกลายเป็นระยะเส้นตรงแบบนี้แทนครับผมก็ซึ่งก็เรียกได้ว่าดีกว่าระยะตะกี้แน่นอนครับท่านี้ผมไม่รู้ว่าเป็นท่าที่มีชื่อว่าคลื่นเปลวเพลิงหรือว่าพยัคฆ์เพลิงเหมือนกันแต่ว่าพยัคฆ์เพลิงเนี่ยต้องเป็นท่าที่มีไฟออกมาก็น่าจะเป็นกระบวนท่าที่ 4 อย่างคลื่นเปลวเพลิงครับหรืออาจจะเป็นกระบวนท่าที่ 3 อย่างเพลิงผลาญสรรพสิ่งก็เป็นได้ครับไอเราก็ไม่รู้ซะด้วยสิจำไม่ค่อยได้อะเอาเป็นว่าเฟียวฟางมะพร้าวแก้วเหมือนกันนะเนี่ยโอเค เอาเป็นว่าก็ปล่อยพี่แกเคลียร์ไปได้แล้วกันครับ ขั้นต่อไป 14,000 เยนครับ damage Rengoku เนี่ยจะเพิ่มเป็น 9,100 แล้วก็จะมีระยะในการตีเนี่ยอยู่ที่ 4.5 วิ ระยะในการตีระยะ skill เนี่ยอยู่ที่ 39.5 ครับ กว้างขึ้นมาอีกนิดหน่อยแล้วก็ตีเร็วขึ้นครับ เอาไปเลยปึ๊บ ขั้นนี้กับขั้นที่ 10เนี่ยครับจะค่อนข้างจะเหมือนกันต่างกันตรงที่ damage เนี่ยจะแรงขึ้นมาครับจาก 9,100 เป็น 14,490 ครับ แรงขึ้นมาอีก 1,000 นาทีเชียวอัพไปเลย โอเค ซึ่งในตอนนี้เนี่ยพี่แกเนี่ยจะมีความสามารถในการเคลียร์มอนที่ดีมากๆครับ เพราะ damage เนี่ยจะเด้งไปถึง 10,000 เลยทีเดียวเชียวครับ แต่ว่ายังมีขั้นต่อไปหรือว่าขั้นที่ 9 นั่นเอ้ยขั้นต่อไปหรือว่าขั้นที่ 11 นั่นเองครับ จะปลดล็อกท่าใหม่อย่างปานเพลิงกระบวนท่าที่ 9 ไฟชำระนั่นเองเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราอัพไปเลยดีกว่าปึ๊บ ปานเพลิงกระบวนท่าที่ 9 ไฟชำระก่อนอื่นเลยมันต้องมีอะไรวะขอ นี่เลยขอด้วยสิ เผาผลาญจิตใจให้ลุกไหม้ก้าวข้ามขีดจำกัดข้าคือเสาหลักเพลิง Rengoku เคียวจูโร่ ปานเพลิงกระบวนท่าที่ 9 ไฟชำระยา ฮู เยลโลเฟียวฟ้าวไปไหนอ่ะ ไปเลยกู โอเคก็ขั้นนี้เนี่ยครับ damage จะอยู่ที่ 12,240 ครับ แต่ว่ายังมีขั้นต่อไปเป็นขั้นสุดท้ายก็คือ ขั้นที่ 12 นั่นเองครับ damage จะทำการโจมตีที่ 13,850 ครับ ตีอยู่ที่ 4.9 วิเรียกได้ว่าตีประมาณ 5 วิต่อ 13,000 เนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยนะ แล้วก็ระยะในการตีเนี่ยจะไม่เพิ่มแล้วเป็น 40.6 อัพไปเลย ก็เป็นประมาณนี้ครับผมอ้อแล้วก็เหมือนผมจะลืมพูดถึง skill unit passive ของ Rengoku หลังจากที่ทำการอัพเลเวลเป็นเลเวล 11 แล้วกันครับผม โดย passive skill ของ Rengoku เนี่ยครับ จะปลดล็อก skill ที่ 3 ขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราทำการอัพ Rengoku ถึงขั้นที่ 11 ครับ อย่างเจ้า Purgatory Unleashed ครับผมหรือว่านรกปลดปล่อย ด้วยความสามารถของ Rengoku เนี่ยทำการเพิ่มความเสียหายจากการเผาไหม้เป็น 50% ของ damage ศัตรูครับ ซึ่ง damage ศัตรูนี้เนี่ยครับจะได้รับก็ต่อเมื่อศัตรูเนี่ยครับทำการติดเผาไหม้แบบ Purgatory Flame ครับหรือว่าไฟนรกนั่นเองเพราะถ้าเอาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย Rengoku จะมีไฟนรกขึ้นมาครับเป็นไฟสีแดงๆสังเกตเห็นว่าซึ่ง Rengoku เนี่ยจะตีเพิ่มขึ้นมาอีก damage จะเพิ่มขึ้นอีก 50% รวมกับไฟทำอะไร 30% เป็นแรงขึ้นมาประมาณ 80% ครับ damage Rengoku ตีจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ต่อฮิตเรียกได้ว่าเก่งมากๆครับ 2-30,000 เลยทีเดียวเชียว นอกจากนี้เนี่ยการเผาไหม้ของเพลิงนรกเนี่ยครับยังจะทำ damage ใส่ศัตรูอีกประมาณ 25% อีกก็เรียกได้ว่าเก่งมากๆครับสำหรับ Rengoku นั่นเองฮะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ Rengoku ครับแน่นอนว่ามี Rengoku แล้วเราต้องลงอูซุยกันสักหน่อยนึง ให้พี่แกมา combo เสาหลักกัน โอเคก็เป็นประมาณนี้ครับแล้วก็แน่นอนว่าตัวเดียวคงไม่พอ 2-3 ตัวก็คงไม่ดี ถ้าเป็นมากกว่านี้เธอคือกลุ่มดอกไม้บานนั่นมาเป็นเพลงเลยใช่ไหม อัพไปเลยครับ Yellow โอ้โหโอ้ไฟท่วมโอ้โหแล้วมีอุซุยลำอยู่ด้านหลัง Yellow โอเคเผาไปโอเค ผมมองว่า Rengoku เนี่ยครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งครับผมแต่ว่าจะเก่งก็ต่อเมื่อมีตัว combo ด้วยแบบตัวไฟอะไรอย่างงี้ที่มาทำ damage ไฟด้วยกันอะไรอย่างงี้ Rengoku จะเก่งขึ้นเยอะครับผมซึ่งนอกจากนี้เนี่ยเอาจริงๆ Rengoku ก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งอยู่แล้วถ้าหากว่าเราทำการอัพจนเต็มใช้คำนี้แล้วกันครับแต่ถ้าหากว่าอัพช่วงต้นๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่า Rengoku เนี่ยเป็นตัวที่เคลียร์มอนได้ไม่ค่อยดีหรือว่าไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นครับผมแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย Rengoku เป็นหนึ่งตัวเนี่ยที่มีประโยชน์มากๆเลยเอาเป็นว่าก็แล้วแต่เพื่อนๆพิจารณาแล้วกันว่าตัวนี้เนี่ยเก่งหรือเปล่าครับสำหรับผมผมมองว่าเก่งแถมพี่แกจะหายากอีกไอชิบหาย เอาเป็นว่าถ้าหากว่าเปรียบเทียบเป็น RV เนี่ยพี่แกก็คงจะเป็นตัว late game อะนะแบบหยานอะไรเงี้ย โอเคเป็นว่าเดี๋ยวแน่นอนว่าผมก็คงจะไม่พลาดที่ทำการขอถ่ายสักแชะหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ ถ่ายไปถ่ายไปเอิบเอิบเอิบ เอ้ยเอาหน้าผมออกไปก่อนปึ๊บ ดีโพสไปโพสไปดีประมาณนี้ประมาณนี้ดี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 โพสต่อโพสต่อดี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 โพสต่อ โอเคประมาณนี้ได้อยู่มั้งประมาณนี้โอเคผมมองว่าโอเคแล้วครับสำหรับประมาณนี้ฮะโอเคครับก็เพื่อนๆก็คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับและนี่ก็คือเสาหลักเพลิง Rengoku เคียวจูโร่นั่นเองถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลดีๆมาฝากอีกครับอยากให้ผมรีวิวตอนไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้ในคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ see you ครับ